วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับรถยนต์ซับคอมแพคยอดนิยมในประเทศไทยอย่าง Toyota Vios รุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า ที่เพิ่งเปิดตัวไปสดๆร้อนๆสำหรับใครที่กำลังมองหารถยนต์สำหรับใช้งานในเมืองเป็นหลักหรือแม้แต่ใช้เดินทางไกลแบบประหยัดคุ้มค่า รุ่นนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจมากที่สุดในกลุ่ม B-Segment รถรุ่นนี้ได้รับการปรับปรุงทั้งดีไซน์ภายนอก เทคโนโลยีภายในรวมถึงประสิทธิภาพของเครื่องยนต์และระบบความปลอดภัยให้ทันสมัยยิ่งขึ้น โดยยังคงจุดเด่นในเรื่องความประหยัดน้ำมันและความคุ้มค่าของราคาตามแบบฉบับโตโยต้า มาเริ่มจากการออกแบบภายนอกกันก่อนเลย Toyota Vios ปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับดีไซน์ที่เรียบหรูแต่แฝงไปด้วยความสปอร์ตมากขึ้นกว่ารุ่นก่อนชัดเจน ไฟหน้าแบบเลดพร้อมไฟ Daytime Running Light โฉบเฉี่ยวรับกับกระจังหน้าใหม่ที่ดีไซน์ทรงหกเหลี่ยมเน้นความแข็งแกร่ง กันชนหน้าออกแบบใหม่ให้ดูทันสมัยยิ่งขึ้น ด้านข้างมีเส้นสายที่พาดยาวจากไฟหน้าไปยังไฟท้ายเพื่อเพิ่มความพลิ้วไหว ล้ออัลลอยขนาด สิบหก นิ้วลายใหม่ช่วยเสริมลุคความหรูหรา ส่วนท้ายรถติดตั้งไฟท้ายแบบเลดรูปทรงเรียวยาวเชื่อมต่อกันเพิ่มความรู้สึกกว้างขวางให้กับตัวรถ รุ่นนี้มีให้เลือกทั้งหมด หก สีและยังมีรุ่นแต่งพิเศษแบบ จี อาร์ Sport สำหรับคนที่ชอบสไตล์สปอร์ตอีกด้วย ถัดมาที่ห้องโดยสารภายใน Toyota Vios สองพันยี่สิบห้า ออกแบบให้เรียบง่ายแต่ใช้งานได้จริง วัสดุภายในมีการปรับปรุงให้ดูพรีเมียมมากขึ้น พร้อมฟังก์ชันที่ตอบโจทย์การใช้งานประจำวัน เบาะนั่งหุ้มหนังสังเคราะห์แบบใหม่ให้ความรู้สึกนุ่มสบาย พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทรง D-shape ที่มาพร้อมปุ่มควบคุมการใช้งานต่างๆ จอแสดงผลแบบดิจิตอลมิดขนาด เจ็ด นิ้วช่วยให้เห็นข้อมูลได้ชัดเจน คอนโซลกลางติดตั้งหน้าจอสัมผัสขนาด เก้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้แบบไร้สาย ระบบปรับอากาศเป็นแบบอัตโนมัติพร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง ให้ความสะดวกสบายทั้งคนขับและผู้โดยสาร ในด้านสมรรถนะ Toyota Vios สองพันยี่สิบห้า ใช้เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตร Dual วี วี ที ไอ ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยหก แรงม้าแรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยสามสิบแปด นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ที่ให้ความนุ่มนวลในการขับขี่รองรับการใช้งานในเมืองได้ดี และยังให้ความประหยัดน้ำมันสูงสุดถึง ยี่สิบสามจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตร ระบบช่วงล่างปรับจูนใหม่เพื่อความนุ่มนวลและความมั่นคงในการขับขี่ในทุกสภาพถนนมีโหมดการขับขี่ให้เลือกทั้งแบบ Eco และ Power สำหรับปรับการตอบสนองของเครื่องยนต์ให้เหมาะสมกับสไตล์การขับขี่ของแต่ละคน ระบบความปลอดภัยของ Toyota Vios สองพันยี่สิบห้า ถือว่าจัดเต็มมากในระดับรถกลุ่มนี้ โดยมาพร้อม Toyota Safety Sense ที่รวมเทคโนโลยีช่วยเหลือผู้ขับขี่ไว้มากมาย เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าและช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนพร้อมพวงมาลัยช่วยควบคุม ระบบควบคุมไฟสูงอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน กล้องมองรอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ องศาเซ็นเซอร์ช่วยจอดรอบคันระบบเตือนจุดอับสายตาและระบบแจ้งเตือนเมื่อมีรถตัดผ่านด้านหลัง ทำให้มั่นใจได้ในทุกการเดินทางไม่ว่าจะเป็นในเมืองหรือทางไกล หากพูดถึงความคุ้มค่า Toyota Vios สองพันยี่สิบห้า เปิดราคามาในช่วงประมาณ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทไปจนถึง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยถือว่าเป็นราคาที่เข้าถึงง่ายและสมเหตุสมผลเมื่อเทียบกับฟีเจอร์ที่ให้มา พร้อมการรับประกันคุณภาพจากโตโยต้าที่เชื่อถือได้ ตัวรถยังมีค่าบำรุงรักษาที่ต่ำและอะไหล่หาง่ายตามศูนย์บริการทั่วประเทศ ซึ่งเป็นจุดแข็งที่หลายคนไว้ใจในแบรนด์โตโยต้า สำหรับใครที่กำลังตัดสินใจเลือกรถคันแรก รถสำหรับครอบครัวเล็กหรือรถเพื่อการใช้งานในชีวิตประจำวัน Toyota Vios สองพันยี่สิบห้า เป็นตัวเลือกที่ครบเครื่องไม่ว่าจะเป็นในเรื่องดีไซน์ เทคโนโลยี ความปลอดภัยหรือความประหยัดและยังคงความเป็นมิตรกับผู้ใช้งานทุกเพศทุกวัย ถ้าคุณชอบรถที่ดูดีขับขี่ง่ายไม่จุกจิกและมีบริการหลังการขายที่ดีเยี่ยม นี่คือคำตอบที่ใช่แน่นอน ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดติดตามช่อง Auto Thai Garage Review ของเราด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดการรีวิวรถรุ่นใหม่ๆ รวมถึงเทคนิคดีๆเกี่ยวกับรถยนต์ที่เราจะนำมาฝากกันเป็นประจำทุกสัปดาห์ ใครที่ชอบรีวิวแบบเข้าใจง่ายตรงประเด็นแบบนี้กดไลค์ กดแชร์และคอมเมนต์พูดคุยกันไว้ได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปรถรุ่นถัดไป สวัสดีครับ